สวัสดีครับทุกคนผมทีเชิ้ตเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่กับผมนะอยู่คนเดียวแบบไม่มีใครเข้ามาใกล้ขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งนะครับเออสิวขึ้นด้วยไม่ได้นอนเลยช่วงนี้เดี๋ยวขอเก็บก่อนอ๊บเดี๋ยวนึงนี่หมวกเพิ่งซื้อใหม่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมว่าน่าคิดว่าผมจะมารีวิว Z สี่ ที่เพิ่งซื้อมาใหม่เองเลยวันนี้สดๆร้อนๆวันนี้แบบซื้อตอนแปดโมงแล้วตอนนี้ตอนเท่าไหร่วะเออเที่ยงกว่า ผ่านมาประมาณแค่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองกูก็เริ่มถ่ายสี่ชั่วโมงกลับมาบ้านจากเกษตรนวมินทร์ช่างแม่งเลยนะครับผมก็นี่นี่คือซื้อเสื้อ บี เอ็ม แบบโอ้โหของนี่เลยนะเว้ยจากพูม่าซื้อมาเพื่อจะมาถ่ายรูปกับรถนะครับเดี๋ยวจะเอามาลงเฟซด้วยเออโอเคเดี๋ยวเราเก็บหมวกกันนะครับแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวก็วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากเพราะมันคือ Z สี่ E แปดสิบเก้า นะครับเป็นตัวที่เอ่อก่อนรุ่นใหม่ล่าสุดที่มันเป็นหลังคาผ้าบางคนจะอาจจะไม่รู้นี่คือรุ่นใหม่ครับตัวนี้คือจะเป็นรุ่นเก่าที่มันจะไม่มีขายนะเป็นรถที่หายากมากที่สภาพดีๆและหายากซึ่งรถคันนี้เป็นชุดแต่งเออเขาเรียกว่าสั่น M Sport อะไรสักอย่างนี่แหละเออนั่นแหละก็คืออันนี้เป็นตัวก่อนที่จะเป็นตัวใหม่เป็นตัวที่หายากมากแล้วดูดิคือทรงแม่งสวยมากเว้ยเป็นรถที่ผมใฝ่ฝันและอยากจะได้มาแล้ววันนี้ผมก็ได้ครอบครองเลยครับทุกคนเป็นรถเปิดประทุนนะซึ่งเราก็ต้องแกะเออนี่คือกุญแจนะครับเป็นเป็นการรีวิวแบบเพื่อนๆกันเลยนะครับว่าเออกุญแจรถมันจะเป็นอย่างนี้นะคือ แต่มันไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นเลยดูดิมันดูป่งๆมากก็อันนี้คือปลดล็อกปุ๊บ อ่าแล้วปุ่มนี้คือล็อก ปุ๊บแต่ถ้าเกิดเราจะเปิดประทุนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวกูกดมั่วเลยเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งได้มาวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในตอนเปิดประทุนนะก็เราก็จะกดปุ่มนี้ค้างเลยนะครับปั๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกดค้างอันนี้ที่ผมเรียนรู้มา อ่ะหรือ ไม่เปิดคือรุ่นเนี้ยมันจะมีข้างหลังเว้ยมันคือไอตัวเนี้ยมันต้องปิดลงมาก่อนถึงมันจะเปิดประตูได้แล้วก็ใส่เนี่ยให้มันดังกึกเขาบอกต้องดังกึกใช่ผมดูรีวิวมาเยอะมากกูบอกเลยก็อันนี้ก็จะเป็นการบอกนะครับว่ารถผมมันอะไรยังไงเดี๋ยวนึงจากก่อนเลยคือ เปิดประทุน อืม จัดไปดิเอาไม่เปิดวะ อ๋อเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วนี่จะกว้างกว้าง เอ้ยเป็นไงทุกคนยางรอนี่คือใช้กล้องโทรศัพท์เลยนะ โอเคครับตอนนี้เราก็เปิดประทุนเป็ดเป็นที่เรียบร้อยดูดิเป็น roadster ที่แบบสวยมากอ่ะซึ่งถ้าเกิดข้างหลังมันเปิดทุกคนอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่เคยดูว่าข้างหลังมันจะเป็นยังไงนะมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมหลังคาไม่ได้ถูกเก็บไว้อย่างนี้เว้ยใส่ของมันก็จะได้ประมาณนึง นะครับคือผมก็รีวิวรถไม่ค่อยเก่งว่ะคือภายในมันก็แบบแป๊บนึงนะเปลี่ยนคือตอนเนี้ยคือเหมือนกล้องผมอ่ะมันมีปัญหาเว้ยคือเหมือนกับเมมอ่ะมันพัง ก็เลยต้องใช้มือถือผมก็เลยต้องกดอัดพอจะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังก็ต้องเปลี่ยนอีกโอ้ยโอเคเปลี่ยนก่อนโอเคเราเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าแล้วนะครับเอ้ยเขาเรียกว่ากล้องหลังดิก็ภายในมันก็ประมาณนี้แบบมันแค่มากอันเนี้ยผมมาเลือกแค่สีเพราะว่าอย่างเดียวเลยนะครับที่หลักๆเลยก็คือหนึ่งคือดีไซน์มันมันดูสปอร์ตมากสองไอ้ตรงเนี้ยแม่งมีเว้ยแม่งมีที่วางของอะซึ่งถ้าเป็นตัว เอส แอล เค อะข้างหลังตรงเนี้ยมันจะไม่มีที่วางของเลยอะแบบมันจะแบบหลังตรงเนี้ยมันจะติดเลยอะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ประมาณนั้นส่วนเดี๋ยวผมจะค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆว่ะซึ่งอันเนี้ยผมผมซื้อเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปุ่มนี้ด้วยเว้ย อันนี้คือจะมารีวิวแบบแค่บอกว่าเออผมซื้อรถมานะไม่ได้จะรีวิวหรืออะไรขนาดนั้นเดี๋ยวค่อยรีวิวตอนที่แบบผมแต่งเรียบร้อยนี่อันนี้ผมจะมีปุ่มแล้วก็จะเปลี่ยนเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไอ้ตรงกรอบเห็นไหมที่มันด้านๆเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เออที่ผมสั่งมานี่เป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปตรวจสภาพรถนะครับว่าแบบมันต้องมีเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าซึ่งเครื่องเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องก่อนดีกว่าแป๊บนึงนะโอเคนี่กดตรงนี้นะที่จะเปิดเครื่องเฮ้ยภายในมันสวยว่ะไอ้เหี้ยเพิ่งไปรับมา โอเค อวยชิบหายดูรถเองสับสับโอเคโอ้ย อือหือเปิดตรงไหนวะเดี๋ยวโอเคนี่คือเครื่องหกสูบนะครับซึ่งหกสูบมันก็จะมีตรงนี้เป็นสูบหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกเป็นหกสูบเป็นรถที่เสียงเครื่องเพราะและหวานมากเดี๋ยวผมจะไม่ได้ว่ะต้องต้องสตาร์ทโชว์อ่ะเออเออลืมบอกทุกคนลืมบอกเลยนี่เหมือนคันนี้ที่ผมซื้อมามันจะเป็นชุดแต่งเอ็มใช่ป่ะคือข้างหลังมันจะเป็นดำๆเว้ยถ้าปกติมันจะแบบเป็นแบบด้านไปเลยแบบเป็นสีขาวหมดเลยแล้วตรงนี้เขาเจ้าของเก่าเขาแบบแต่งท่อมาด้วยเสียงโคตรลั่นกูบอกเลยไอ้เหี้ยกูก็ภูมิใจในรถคันนี้เลยอะ ว้าแบบได้มาโอเคส่วนข้างหลังก็ประมาณนี้ที่ผมบอกไปแล้วอันนี้คือเบนซ์เมื่อกี้ผม ผมย้ายคนย้ายของอันนี้กล้องเดี๋ยวจะเตรียมไปถ่ายรูป แล้วก็แอลกอฮอล์ที่ย้ายสำมะโนครัวจากเบนซ์ตัวเก่านะย้ายมาคันนี้เฮ้ยคันนี้ก็โอ้โหแต่มันนั่งลำบากมากเลยทุกคน มันเตี้ยมากโอเคเมื่อกี้จะทำอะไรวะสตาร์ทเครื่องโอเคใช่เดี๋ยวกุญแจอยู่ไหนอยู่ใต้ไข่ปะวะ เอาโอ้นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคนี่นี่นะกุญแจเราก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ปิดเสียงก่อนปิดเสียงยังไงวะเดี๋ยว อ๋อนี่นี่นี่เบาเสียงก็ได้ นี่นี่กดตรงนี้เบาเสียงเป็น multifunction แล้วเราก็กดสตาร์ททุกคนเดี๋ยวทุกคนฟังเสียงดีๆนะอันนี้ไม่มีใครมาถ่ายผมทุกคนน่าจะได้ยินอยู่หรอก ฟังนะ ดูดิ โอ้โห โอ้โหดูดิทุกคนได้ยินเสียงป่ะแบบวุน วุนวุนดูดิทุกคนน่าจะได้ยินมั้ง ดังมาก โอ้โหลั่นอ่ะลั่นจัดอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีใครใช่ไหมกูขอลองเร่งแบบเบิ้ลให้ทุกคนโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนฟังนะ โอ้ยเหี้ยดังสัตว์ คือทุกคนแบบไอ้เหี้ยเหยียบทีคือเป็นโคนอีมูดนะเลยนะเว้ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูปุ่มภายในนะครับ interior ว่าอุ้ยน้ำลายเต็มจอเลยว่าเป็นยังไงนะภายในมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมอันนี้คือเป็นเบรกมืออันนี้ก็ที่เล่นจอจริงเลยที่ผมยังไม่รู้ว่าอะไรมากมายที่แบบดูดูมาแล้วอันนี้ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดานี่จะมีปุ่มตรงนี้ บอกเออเนี่ยเห็นไหมกึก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  อืมอยากเอาไปขับแล้วอันนี้ก็เป็นโหมด normal normal มันจะขึ้นตรงนี้เปล่าวะใช่ไหมผมดูอยู่เออนี่สปอร์ตแล้วก็ sport plus นี่อันนี้ก็จะเป็นแผงข้างทุกคนเห็นว่าเป็นประตูสองบานใช่ป่ะแต่ว่ามันมีถึงสี่บานก็คือมันคือจุดกระจกนี้ด้วยนะอันนี้นะเนี่ยโดนปุ๊บมันคือกระจกนี่เว้ยเนี่ยลงก็ลงนี้ แต่ว่าแล้วอันนี้ก็คือแบบขึ้นทีเดียวก็ขึ้นทั้งสี่บานเลยเอาไหมอันนี้ไม่ขึ้นวะ แต่อ๋อแต่อันนั้นขึ้นรู้ว่ากูต้องปิดประตูวะ ผมยังไม่ค่อยรู้เลยว่าแบบมันยังไงอะเออนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเออโอเคพี่ที่มาถ่ายเนี่ยไม่ได้จะมารีวิวลึกอะไรขนาดนั้นนะแต่จะมาบอกเออผมได้ซื้อรถ Z สี่ E แปดเก้า ครับแล้วว่าแบบรถ Z สี่ E แปดเก้า มันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมขอแบบศึกษาข้อมูลว่าแบบเป็นยังไงอะไรบ้างแล้วจะมารีวิวอีกทีนะแต่ตอนนี้คือสิ่งที่ผมจะมาบอกคือเดี๋ยวผมจะมาเริ่มแต่งแต่งรถภายในแต่ไม่ได้แต่งให้มันซิ่งนะแต่คือแต่งให้มันดูดีอ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาบอกที่ผมเล็งๆไว้เลยนะก็คืออันดับแรกคือปุ่มนี่ปุ่มอยู่ไหนวะอ่าอันนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมรอคาร์บอนไฟเบอร์ติดตรงนี้หนึ่งแล้วสองตอนแรกผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนพรมเว้ยเป็นพรมอีกแบบนึงเป็นแบบที่เป็นหนังอะแต่พอผมได้มาลองใช้อันนี้รู้สึกว่าเออนี่มันนุ่มดีอะดูดิแล้วมันเก็บกับฝุ่นได้ดีด้วยแล้วคือซึ่งเวลาผมขับอะผมจะทอดชอบแบบถอดรองเท้าแบบขับเว้ยแล้วตรงนี้เหมือนแม่งดับฝุ่นจากรองเท้าใช่ไหมอันนี้ก็จะไม่เลอะเออเหมือนอันนี้ผมเหมาะกับอันนี้มากกว่าก็คือแบบคงไม่ได้ซื้อเป็นแบบเป็นหนังอะโอ้นี่เดี๋ยวผมลืมบอกอันนี้ผมก็ซื้อมาครับจริงๆผมซื้อแบบเป็นเซ็ตเป็นเยอะเลยประมาณแบบหมื่นกว่าบาทอะแต่นี้ผมก็หยิบมาอันนึงก่อนเพราะผมเนี่ยจะมาทำความสะอาดพวกนี้มันเป็นตัวทำความสะอาดผ้านะครับเนี่ยเห็นไหมเออบอกผ้าแล้ววันนี้จะมาคลีนตรงนี้วันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ก็เนี่ยช่องข้างหลังเว้ยเชื่อมกับข้างหลังได้มั้งใช่ไหมวะอันนี้ก็ยังไม่รู้อะไรมากมายแต่ที่รู้ก็คือขับมันมากคือขับไปยิ้มไปเป็นคนบ้าเดี๋ยวไปเนี่ยขอใส่รองเท้าก่อน เออ เออเอาไปดิเออเองเองไปนึงก่อนขอใส่รองเท้าก่อน อืม เสพสับโอเคเดี๋ยวเราปิดประตูก่อนดีกว่า นี่นะปิดประทุนมันก็จะกดตรงนี้อันนี้คือเปิดเปิดปิดวะอันนี้น่าจะเปิดเพราะหลังคาเปิดอันนี้จะปิดโอเคเรากดไปปิดก่อน ร้อนมาก นี่ครับพอกดปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เออแต่เหมือนพอผมกดแล้วเหมือนมันจะปิดเร็วกว่าว่ะเหมือนพอกดปุ่มจากรีโมทแม่ปิดช้ามาก ฟุ๊บฟิง แล้วก็ ไป ปิดสิครับปิดสิครับอย่าผมอายนะ เออ โอเคเยี่ยมสวยงาม สวยเยี่ยมอ่ะ ประมาณนี้พอพอปิดมันก็ถามว่าอึดอัดไหมผมว่าไม่อึดอัดนะแล้วตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยมันเหลือสเปซที่จะวางของได้เห็นปะวางบุ้งซั่วได้เนี่ยผมก็วางหมวกวางกระเป๋าตังค์วางนู่นวางนี่วางนั่นเห็นไหมได้เยอะเลยเออปกติขนาดผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วผมขับกับแฟนสองคนอ่ะเออประมาณนี้เดี๋ยวไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณบ่ายโมงเนี่ยจะพาเมียไปทำฟันแล้วก็ไปถ่ายรูปตลอดก่อนคุณต้องใช้ Photoshop สิวไม่ได้นอนเนี่ยช่วงนี้ทำงานอย่างเดียวเลยเออสิวขึ้นเต็มเลย โอเคมีอะไรอีกไหมวะไม่มีอะไรมั้งก็คือมันมันไม่ได้มี option อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเสพสารในการแบบขับมากกว่าวันนี้เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะทำคลิปแบบรีวิวแบบเจาะลึกนะครับว่ารถรุ่นผมเป็นยังไง กินน้ำมันเท่าไหร่อะไรยังไงแต่นี่ผมคือแบบบอกคร่าวๆว่ากูซื้อรถใหม่คือ Z สี่ E แปด เก้า เป็นรถที่หายากมากครับในช่วงนี้ คือในตลาดอะมีไม่ถึงสิบคันเลยมั้งใช่ปะไม่รู้ว่ะ หรือมีไม่ถึงแต่ว่าคันนี้ผมว่า ดีมากโอเคประมาณนี้ถ้าไม่มีอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe รอติดตามผมได้นะครับ ทุกคนครับอันนี้เพิ่มเติมนะทุกคนที่ผมบอกว่าผมหยิบอันนี้มาก่อนเพื่อจะมาทำความสะอาดใช่ทุกคนดูดิคือไอ้เหี้ยอันนี้คือตรงที่ทำความสะอาดอะไรนะส่วนตรงนี้คืออย่างแล้วดูดิโอ้โห น้ำยาตัวนี้ดีมากนี่คือแนะนำเลยนะถ้าใครหาน้ำยาที่ทำความสะอาดคันทาร่าหรือเบาะผ้านะครับอันนี้คือดีมากเดี๋ยวผมทำงานต่อก่อน แม่งดีจัดเลยอ่ะเพิ่งซื้อมาเอ้ยยี่ห้อนี้แม่งดีกว่าผมซื้อมาหลายๆอันแล้วเดี๋ยว ต้องมีทำคอนเทนต์ล้างรถโชว์ด้วยดีกว่าเอ้ยโอเคบ๊ายบายทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย มามาบอกมันดีจริง